สัตว์ร้ายหลังคาก็แตกพื้นก็ทรุดโอ้ยแย่แล้วแบบนี้ทำไงด
โอ้โห
ี
ถ้าปล่อยไว้น่ากลัวค่ะ แต่อาจจะให้เราทำเองอะพอไปดูอุปกรณ์นะ เวลาต่อมันก็วุ่นวายมากเลย เวลาเวลามาทำเองนะอีกอย่างหนึ่งมันไม่สวยงาม มันไม่เรียบ มันไม่เนี้ยบเหมือนที่ช่างเขามาทำให้ จากที่จะทำงานให้มันดีกลายเป็นสร้างงานเลอะเทอะบ้านไปอีก
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะฮะง่ายๆทำได้ด้วยตัวคุณเองนะฮะแต่จะทำอย่างไรวันนี้มาดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกไว้ตอนแรกฮะแต่ว่าจะทำยังไงวันนี้มาดูกันเพราะหลายๆคนเนี่ยหน้าฝนแบบนี้ไหนจะพื้นทรุดไหนจะหลังคารั่วหลังคาซึมและเห็นแล้วแต่งตัวแบบนี้ก็รู้กันดีซะนะฮะสถานการณ์แบบนี้ไม่เหมาะกับการจ้างช่างหรือว่าให้คนนอกเข้าบ้านเด็ดขาดฉะนั้นจะซ่อมแซมทั้งหลายเหล่านี้ยังไงวันนี้มาดูกันนะฮะ
อืม ค่ะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะกับ SELFOAM พี ยูโฟมอเนกประสงค์ให้คุณอุดรอยรั่วรอยแตกร้าวของบ้านคุณ ซึ่งวันนี้มากับโปรโมชั่นซื้อ สาม แถมฟรีอีก สอง นะคะเท่ากับว่าวันนี้คุณได้
ถูก
พี ยูโฟมอเนกประสงค์ไปถึง ห้า กระป๋อง
ใช่
จ่ายในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เฉลี่ยแล้วตกกระป๋องละ สองร้อยสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ
ผมเชื่อว่าเซตนี้ห้ากระป๋องนะฮะรับรองเลยว่าจะปิดปัญหาทุกอย่างในบ้านเนี่ยหลังใหญ่ๆโตๆเนี่ยสบายๆเลยนะฮะคุณมีปัญหาตรงไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นพื้นนะฮะไหนจะเป็นเรื่องของการทรุดการรั่วการร้าวอุดได้หรือการต่อแต้มซ่อมเสริมฮะซ่อมแซมฮะไม่ว่าจะเป็นพวกท่อต่างๆท่อองค์ท่อแอร์ท่อน้ำทิ้งก็ปิดได้
จริง ค่ะ อืม โอ้โห
และถ้าเป็น พี ยู โฟมนะเวลาคุณฉีดไปนะฮะรอให้แห้งสักนิดหนึ่งคุณสามารถที่จะตักแต่ง
อืม
ตกแต่งหรือว่าทาสีทับก็สวยงามเลย
โอ้โห เอาจริงนะ คือมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก แต่หลายคนบอกว่าอยากเห็นจังเลยพ่อแม็กใช้ง่ายนี่คือมันง่ายยังไงบ้างคะ
รุ่นนี้เนี่ยฮะออกแบบมาเป็นพิเศษก็คือตัวกระป๋องเนี่ยกำลังพอดีจับง่ายถนัดมือเลยกระป๋องค่อนข้างใหญ่นะฮะประมาณหนึ่งศอกแหละ
อืม โอ้โห
แล้วก็เวลาจะใช้ให้เขย่าเยอะๆฮะคุณผู้ชมฮะเขย่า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 ประมาณยี่สิบถึงสามสิบ
อืม
วิหลังจากนั้นเขาจะมีเป็นก้านฉีดให้เนี่ยก้านฉีดไม่ธรรมดานะเห็นหน้าตาแบบนี้รุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับการฉีดง่ายขออนุญาตหน่อยเพราะว่าเวลาฉีดเนี่ยต้องคว่ำกระป๋องลงนะแบบนี้
ค่ะ อ๋อ อืม
แล้วเวลาจับก้านฉีดฮะคุณจับแบบนี้เห็นนะ มีสองนิ้วแบบนี้จับเลยฮะนิ้วชี้กับนิ้วกลางแล้วก็เวลากดเนี่ยให้เน้นกดที่นิ้วชี้กดลงไปฮะก็สามารถที่จะฉีดเข้าไปตามรูตามร่องตามซอกได้และอย่างง่ายดาย
อ๋อ โอ้ ค่ะ
ก่อนที่จะฉีดฮะถ้าเกิดเป็นพื้นผิวที่เป็นปูนแบบนี้คุณก็ทำความสะอาดแล้วก็ฉีดน้ำให้มันชื้นสักเล็กน้อย
อ
เพื่อืเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะเนาะ
ม อ๋อโห ดูแล้วง่ายมากเลยนะคะ แล้วคุณก็แค่ฉีดไปแบบนี้ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง
จาก อืม
ซึ่งบอกเลยนะว่าตัว พี ยู โฟมตัวนี้เขาสามารถขยายตัวได้ด้วยเหรอพ่อ
เขาจะขยายตัวได้ถึงห้าสิบเท่านะฮะฉะนั้นเวลาฉีดแล้วหน้าตามันเป็นยังไงมาดูกัน
โอ้โห อืม
อันนี้เตรียมไว้เป็นอะคริลิกใสนะให้คุณผู้ชมเห็นว่าเวลาฉีดแล้วมันจะเป็นยังไงอาฉีดเข้าไปเลยจะเป็นโฟมอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมฮะ
อ๋อ หุย
มันจะเป็นโฟมสีขาวๆ
ค่ะ
สะอาดสะอาดตาคุณก็ฉีดไล่มาเลยจากล่างขึ้นบน
แค่นี้
หลังจากนั้นรอสักครู่ฮะเขาจะมีการขยายตัวอีกมันจะขยายตัวอีกนะฮะฉะนั้นที่คุณเห็นว่าเป็นฟองอากาศที่คุณเห็นว่ามันแบบยังไม่เต็มช่องเต็มรูเนี่ยไม่ต้องกังวล
อืม ค่ะ
เดี๋ยวรอสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงมันจะเต็มช่องเต็มรูเลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ
อุ้ย โอ้โหใช้ง่ายจริงๆเนาะพ่อเนาะแค่ทิ้งเอาไว้แล้วก็ตัดแต่งได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าดูเพลินนะเพราะโปรโมชั่นวันนี้ซื้อสามแถมสองนะ
เออ ถูก นี่ จ้ะ
ยิ่งช่วงนี้เป็นยุคที่หลายๆคนน่ะไม่สะดวกให้ใครมาบ้านไม่สะดวกออกไปข้างนอกวันนี้แค่คุณโทรสั่งเข้ามาเลยกับโปรโมชั่นที่จัดให้ซื้อสามฟรีสองและจ่ายเพียง
จ้า อืม จ้ะ
หนึ่งพันเก้าสิบบาทคุณลองคิดดูนะว่าถ้าคุณมัวแต่รอรอให้บ้านของคุณมันมีรูโพรงอ่ะ
นี่ อืม
รูโพรงพวกเนี้ยมาเองก็เจอมาแล้วมันเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ร้ายที่จะเข้ามา
เออ ใช่ใช่เพราะว่าถ้าอะไรมันเป็นช่องมันเป็นรูนะฮะสัตว์ร้ายมันก็จะเข้ามานะขออนุญาตหยิบออกหน่อยนะจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยไม่เอา
พ่อกับงูเนี่ยสนิทกันมากเลย <laughs> ขออนุญาตเอาออกก่อน
<laughs> อุ้ยน่ากลัว ค่ะ
งูแมงป่อง
อุ้ย
จิ้งจกตะขาบ
โอ้โห
ขี้เกียมตกโตทั้งหลายฮะมันจะอาศัยอยู่ในรูเหล่านี้ฮะทีนั้นจะปิดยังไงฮะใช้นี่เลยฮะ
อืม
พี ยู โฟมฉีดเข้าไปขออนุญาตฉีดเข้าไปเลยนะ
ค่ะโอ้แค่นี้เองเนาะเพราะฉะนั้นบ้านใครที่กำแพงเป็นรูนะคะแนะนำให้รีบโทรสั่งตอนนี้เลยแค่ฉีดแค่นี้ง่ายๆ
ใช่ นี่ ขออนุญาตฉีดอีก
อ๋อแล้วทิ้งเอาไว้
ฉีดฮะฉีดให้เต็มฉีดให้มันล้นออกมาเลยฮะรอสักครู่หนึ่งฮะไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยถ้ามันล้นออกมาแล้วมันจะปูดโปนไม่สวยไม่ต้องห่วงฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
รอให้เขาขยายตัวเต็มที่
อื
ฉีดประมาณนี้นะ
ม อืม
รอสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงหรือว่าจะให้ดีเลยนะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันก็ได้เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ อ๋อ
นะขออนุญาตนะ
โอ้เดี๋ยวก่อนแล้วเป็นแบบนี้แล้วทำยังไงต่อล่ะพ่อมันก็ไม่เรียบอะสิ
อ่ะคุณก็เอาคัตเตอร์ คมๆนะดีๆสักอันหนึ่งนะ
ค่ะ
ตัดแต่งได้เลยขออนุญาตตัดแต่งนะฮะ
โอ้เราก็แค่กรีดไปแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตอนนี้สายเข้าเยอะมากเพราะว่าตอนนี้หลายคนอะไม่สะดวกที่จะเรียกช่างเข้าไปที่บ้านวันนี้ค่ะคุณซ่อมอุดรูรั่วรอยแตกร้าวแบบนี้อุ้ยแบบนี้ทาสีทับได้ไหมพ่อ
ใช่ ถูก นี่ ได้คุณจะโป๊ทับเลยก็ได้หรือว่าจะอย่างบ้านผมนะผมเอากาวลาเท็กซ์ทาก็ได้แล้วรอให้แห้งแล้วก็ทาสีทับก็ได้หรือจะทาสีรองพื้นทับไปเลยก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน
อ๋อ หุยง่ายอ่ะ
ดูดีนะเนี่ย
ดูดีมากเลยคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญนะตัวนี้หลายคนสงสัยว่ามันกันน้ำได้ไหมพ่อ
คือหลายคนก็อยากจะใช้เอาไปอุดรูรั่วอะไรที่มันอยู่บนหลังคาอันนั้นลองใส่ไว้ในขวดน้ำข้างใน
นี่ไง อันเนี้ยเราฉีดไว้ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมตรงนี้คือน้ำนะแต่คุณจะเห็นเลยว่ามันไม่มีน้ำไหลซึมลงมาเลย
ข้างในมีน้ำนั้นน่ะ อืม ถูกต้องมองอย่างนี้อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันใช่ไหมมะของจริงหรือเปล่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าเราลองทำอีกวิธีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ นั่นสิ นี่
เอามาฉีดอ่าเดี๋ยวเธอถือเอามาฉีดให้มันเป็นลักษณะเป็นถ้วยเป็นชามอย่างนี้เลย
นี่ เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ
เออแล้วขออนุญาตจะเทน้ำใส่แล้วนะเทน้ำแล้วนะ
เอาเทมาเลยจ้าเทลงมาเลยหน่อยอยากรู้จริงว่ามันจะซึมไหมขออนุญาตยกให้ดูเลยนะคะหนึ่งสองสามอุ้ย
โอเค
ไม่มีน้ำอะไรไหลลงมานะคะเพราะฉะนั้นนี่คือประสิทธิภาพนะคะใช้งานในการอุดรูรั่วรอยแตกร้าวที่บ้านคุณได้ด้วยตัวเองซึ่งวันนี้โปรโมชั่นพูดเลยไม่ธรรมดาพ่อ
นี่ฮะ นี่ คือวันนี้ให้ไปเนี่ยกะว่าจะให้คุณซ่อมแบบทั้งบ้านเลยนะฮะทีเดียวเลยสามกระป๋องแถมสองกระป๋องแบบนี้นะฮะ
อืม
ได้ไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน กับอีกเก้าสิบบาทเท่านั้นเองทีเนี้ย
ใช่แล้วนี่
ความพิเศษของ พี ยู โฟมเนี่ยอย่างหนึ่งที่ช่างๆเขาชอบใช้กันเนี่ย
เพราะอะไรพ่อ
คือมันสามารถที่จะยึดเกาะยึดติดทุกพื้นผิวแล้วก็รับแรงได้ดีในระดับหนึ่งเลย
อืม
อันนี้คืออิฐสามก้อนนะฮะผมเอามาต่อกันด้วยพียู
แบบนี้
โฟมหนึ่ง สอง สามฮะแล้วดูซิว่าเขาจะรับแรงความหนักของน้ำเนี่ยเนี่ยหกลิตรเดี๋ยวนะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำนี่เท่าไหร่พ่อ
หกลิตรก็อีกหกโล
อุ้ย
แขวนแบบนี้เลย
เฮ้ยดูการยึดติดของเขาคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นย้ำนะว่าโทรไปด้วยนะคะเห็นแล้วนะว่าเป็น พี ยู โฟมที่อเนกประสงค์มากอุดรูรั่วได้และนี่คือความแข็งแรงทดสอบให้ดูกันแล้วเพราะฉะนั้นย้ำนะคะว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายคน
ใช่ ถูก อืม
นอกจากบ้านคุณจะมีรอยรั่วแตกร้าวแล้วบริเวณกันศาสตร์พ่อตรงนี้พูดเลยนะว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่าที่บ้านเกิดขึ้นมาแล้วคือสัตว์ร้ายมันเข้ามานอกจากการรั่วของน้ำแล้วเนี่ย
อืม จ้ะ อืม เออ จ้ะ
งูเข้ามาลอกคราบบริเวณซ่องแบบนี้พ่อน่ากลัวมากเลย
คืองูเนี่ยนะตรงไหนมันมีช่องนะเอาออกก่อนได้ไหม
เออ
เอาออกก่อนเอาออกก่อนนะฮะเพราะว่าไงมันมีร่องอยู่ข้างบนเนี่ยคุณไม่คุณเห็นไหมคือนิ้วนิ้วมันเข้าไปได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ
นะร่องมันใหญ่ขนาดนี้ทิ้งไว้เนี่ยยังไงงูเข้ามาได้อยู่แล้ววิธีการทำคุณหาบันไดแข็งแรงด้วยนะพรมน้ำเลยพรมน้ำเลย
อ่า ค่ะ นี่ก็ฟ็อกซี่ที่เรามีอยู่
อ่ะด้านนู้นอ่ะด้านนู้นด้านนู้นก่อนด้านนู้น
เอาฉีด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 ไปแบบนี้นะเพื่อให้ประสิทธิภาพในการขยายตัวของเขามันดีขึ้นเสร็จแล้วทำยังไงต่อคุณพ่อ
เออ ถูกต้อง เสร็จแล้วก็ฉีดเลยฮะตรงไหนมีรูฮะคุณก็ฉีดเลยฮะเอาให้มันอุดรูให้ทั่ว อย่างที่บอกว่าฉีดให้มันเยอะไว้ก่อน
อืม
นะเดี๋ยวมันจะขยายเต็มช่องเต็มรูเองนะฮะโอ้รุ่นนี้ฉีดง่ายจังเลยเอาแค่ครึ่งเดียวก่อนนะเดี๋ยวเก็บไว้ฉีดอีกครึ่งหนึ่งอีกดีเทลละกัน
โอ้ หุย หุยเอาจริงๆง่ายๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็ทิ้งเอาไว้แค่นี้ใครอยากให้มันสวยคุณก็แค่ตัดแต่งเพิ่มเติม
อืม ถูก ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะย้ำว่าบ้านใครที่มีปัญหาเป็นโพรงแบบนี้
จ้ะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขาเขี้ยวขอเนี่ยมันจะเข้าไป
<laughs> ถูก
แค่ฉีดเอาไว้แล้วทิ้งเอาไว้เขาจะขยายตัวแม้แต่ท่อแอร์อะไรตรงนี้อย่างบางทีมันจะมีโพรงอ่ะไม่ใช่แค่งูนะพ่อนะบางทีหนูว่ามันเข้าไปทำรังบริเวณใต้ฝ้าพ่อ
ใช่ เออ อย่าปล่อยทิ้งไว้ฮะอย่าไปคิดว่างานแบบนี้เราจะทำเองไม่ได้ฮะเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคใหม่สมัยใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานยากแค่ไหนงานช่างที่มันหนักหนา
อืม
อุดรูรั่วอุดรอยรั่วอุดรอยร้าวรั่วซึมหลังคารั่วได้ด้วย SELFOAM ฮะนี่คือ พี ยู โฟมอเนกประสงค์สามกระป๋อง ห้าสิบสายแรกเดี๋ยวแถมให้อีกสองกระป๋องรวมเป็นทั้งหมดเนี่ยคือห้ากระป๋อง
อืม
หนึ่งพันเก้าสิบ เองเธอ
พันเก้าสิบแบบนี้นะคะตกกระป๋องละสองร้อยสิบแปดบาทนะคะจ่ายสบายๆแบบกระเป๋าไม่รั่วเพราะฉะนั้นย้ำนะคะว่าเบอร์ขึ้นอยู่แล้วแค่คุณโทรมากดหนึ่งนะคะแล้วสั่ง
อืม
SELFOAM พี ยู โฟมเดี๋ยวเราไปส่งให้คุณถึงหน้าบ้านโทรได้เลยค่ะ
เซลซิล SELFOAM โฟมกาวอเนกประสงค์สำหรับอุดรอยแตกร้าว ใช้เติมเต็มช่องว่างระหว่างรอยแตกผนัง รอยแตกกำแพง รอยรั่วซึมจากหลังคา ใช้งานง่ายแค่เขย่าแล้วฉีดบริเวณรอยแยกหรือโพรงต่างๆ ยึดเกาะได้ดีกับหลายพื้นผิว ซ่อมแซมบ้านเองได้ทันใจ ไม่ต้องจ้างช่าง SELFOAM พียูโฟมคุณภาพสูง
เนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคประหยัดฮะแล้วก็เป็นยุคที่แบบไม่อยากให้คนนอกเข้าบ้าน
จริง
ซ่อมบ้านฮะด้วยตัวเองฮะแล้วรับรองเลยว่างานจบงบไม่บานปลายแน่นอนง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องจ้างช่างให้มันเสียเวลา
ใช่คุณผู้ชมวันนี้นะซ่อมบ้านซุดอุดรูรั่วยึดรอยแยกปิดรอยแตกแล้วที่สำคัญนะตัวนี้เขาช่วยกันน้ำด้วย
โอ้
ทนทานฉีดครั้งเดียวทนแดดนานนับสิบปีจ้า
โปรโมชั่นวันนี้นะฮะคุ้มมากเพราะว่าเฉลี่ยแล้วเหลือกระป๋องละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
อืม
สามแถมสองฮะสองเนี่ยที่แถมไปเฉพาะห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะฮะ